กระต่ายทำไมอีกคะ <laughs> อะไรคะ
กระต่ายทำบ่อน้ำ
แล้วเอา <laughs> เอาลอกคำตอบกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวถาม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชวนไปวิ่งเล่นนะทำไมกระต่ายถึงไม่ออกไปคะทำไมถึงกระต่ายชอบทำสวน เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่า มีดอกไม้
เพราะว่าอะไรเขาถึงไม่อยากไปอ่ะ
เพราะว่าเขาปลูกผักอยู่
หรอปลูกผักอยู่ แล้วทำไมถึงไม่ไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนยังไงคะ เป็นยังไงลูกทำไมทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบทำสวนอ่ะ
เพราะว่าชอบทำ
พี่ขวัญนั่งดีๆลูก
ทำไมถึงชอบทำสวน แล้วทำไมเพื่อนชวนถึงไม่ไปเล่นกับเขา
เพราะว่า
ทำไมล่ะ
ว่าเขาปลูกผัก
ปลูกผัก เพราะว่าเขาเป็นคนอะไรเขาเขาถึงชอบปลูกผัก
พี่ขวัญนั่งดี
เขาปลูกผัก
เขาขยันไหม
ก็ขยัน
เอ้าไม่ขยันแล้วชอบปลูกผักได้ยังไง
ๆ ขยันไหมพี่ขวัญ
ขยันไหมคะ
ขยันค่ะ
เออ เขาขยันเนาะเขาถึงไม่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน เพราะเขาจะตั้งใจทำงานใช่ไหม เขาจะตั้งใจ่ปลูกผักไว้กินตอน
ใช
พี่ขวัญนั่งดีๆ
ฤดูร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ <laughs> ไปลอกคำตอบกัน